สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม อยู่กับผมแบทเฮาส์ทีวีนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire จังหวัดนนทบุรีเฮ้ย เล่นเกม Free Fire ในโหมดสีสูงครับ ผมขอซื้อก๊อก18นะครับ <laughs> ผมชอบปืนก๊อก18มาก ปืนก๊อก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  ก๊อกน้ำอะครับปืนก๊อกน้ำ ผมชอบปืนก๊อกน้ำมากอะ ก๊อกน้ำไปฮะ
ไอโฟนมันก็ทำได้หมดเลยนะ
โอ้ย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  อันนี้มันจริงตึงนะเนี่ย เอาไปข้างมันแกรไง เดี๋ยวเรามาช่วย ยาสปินยา
ได้ผมว่า
อุตส่าห์ยิงไปได้3ตัว จึงเจตามานิ้วพระองค์สีบุญญาเกียงไก่เกียงไก่เดือดเดือด เสียงพระสาราดาวลามแสงฟ้ายาฟ้าอย่างที่เราสดใส มหาราชาราชินีผู้คนชาวไทยแต่พระภูมิบุญใดทำไว้ใจ
แต่น่ามันน่าจะทำได้นะพี่โจ
ซาจังนี
ที่ทำได้ก็มี Android เหมือนกัน
้ ตูดตะดืดตูดตูด
การไม่ขึ้น
ตูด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 ชีลงเงือง ผมขี้เกียจวิ่งเร็ว ผมเมื่อยมือ วิ่งช้าๆพอ
เมื่อกี้ผ่านไปเยอะ มาเปิด
นี่มันถังอะไรเนี่ยถังตดแก๊สตดหรือเปล่า
นี่มันเจอแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เอือ วันนี้ผมก็ขอจบคลิป
นะ
สั้นๆไป นะ ผมเบื่อแล้วว่าไม่มีอะไรทำแต่ผมขออีกคลิปหนึ่ง
อย่างนี้ต้องเด่น
ผมอยากไปดูการ์ตูนอะไรพวกนี้แหละ
มีหมู
มืออยากเริ่ม มันละ
อะไรถูก
เพื่อน ไปเลยเปล่า ขอจบคลิปแป๊บ
จบคลิปเร็วจัง
ก็มันเบื่อแล้ว ผมว่าขออีกตาหนึ่งดีกว่า ผมว่าขออีกตาหนึ่งก่อนดีกว่านะครับ มีใครกระโดดแล้วก็เดินช้ามั้งเนี่ย จับฟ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 ับ ฟับฟับ ว้าว ว้าว วาย เนียนกริบ อ้าว อ้าวเห็นแล้วเหรอ นี่ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่